บอม มาดิ ถ่ายวิดีโอ เฮ้ยยังไง
เอาละครับตอนนี้ก็
กันเลย
เบอร์นายประตูของทีมดีได้เตะลูกไปนะครับตอนนี้มีช่างภาพจากช่อง
แต่กรรมการยิ้ม น้อย
7 ช่อง 3 มาทำการถ่ายทอดสดโดยผ่าน SML ไป ทางเครือข่าย SML นะครับเพื่อทำการเผยแพร่ไป ทั่วทั้งหมู่บ้านนะครับ
วิ่งรอเลยไปเล่นครูปลา
เอาละครับ พ่อแม่พี่น้องที่เคารพนี่เป็นการแข่งขันเชื่อมความสามัคคีของหมู่บ้านนะครับ
อย่างเดียว เบอร์ 10 เบอร์10 เบอร์ 10เบอร์ 10อาป่าไป
เบอร์ 12 นะครับของทีมซีได้ ส่งลูกมาให้โดยไม่ผ่านเบอร์ 8 ของทีมดีนะเบอร์ 8 ส่งกลับมาให้เบอร์ 2 นายประตูสกัดลูกไว้ออกไปโดยพ้นอันตรายของเบอร์ 9 ของทีมซีนะครับเบอร์ 14 ของทีมดี
ไม่แต่ว่า
เตะโด่งไปหน้าประตูติดเบอร์ 8 ของทีม AC เอาละครับเบอร์ 14 ของทีมดีได้สกัดลูกออกไปข้างสนามไปนะมีแฟนบอลก็ให้การสนับสนุน อย่างข้างหน้าครับแต่ตอนนี้เป็นการเปลี่ยนตัวนะครับเปลี่ยนตัวครั้งแรกของทีมนี้นะครับโดยเอาเบอร์ 5 ออก แล้วเอาเบอร์ 14 เข้าไปนะครับเบอร์ 14 เข้าไปเบอร์ 14 ก็เป็นนักกีฬาของหมู่บ้านนะครับเพื่อทำการเฟ้นหา
ผมจะเละอยู่นะว่าไปเยี่ยมเดี๋ยวไปเยี่ยมที่เดียวไปที่เดียวอ่อนมาที่กันนู้น
เอาละครับตอนนี้เบอร์ 9 ได้ทำการยิงโดยนายประตูได้
ตามกับเกี่ยวอ่อน
สกัดลูกออกมา
ถ้าไปอยู่พูนะ
หลังประตูเป็นการเตะมุมครั้งที่ 3 ของทีมซีนะครับโดยส่งให้เบอร์ 10 เบอร์ 10 ส่งไปโดยไม่ผ่านเบอร์ 10 ของทีมดีนะครับเบอร์ 10 โหม่งลูกมาหน้าประตูของทีมซี โดยไม่ผ่านแบ็คอันตรายเบอร์ 5 นะครับเบอร์ 5เล็งไว้แล้ว
แข่งหน่อยหน่อย
เบอร์ 5 เนี่ยเป็นการเฟ้นหาในหมู่บ้านนะครับ
ให้วันนี้นะเอาเราไม่ได้นะ
เบอร์ 14 ส่ง มาไม่โดยไม่ผ่านเบอร์ 10เบอร์ 10 นี่มาจากสโมสรนะครับสโมสรธนาคารนะครับตอนนี้นักกีฬาของเราก็มาทำการแข่งขันในหมู่บ้านนี่
ต้นตาลอยู่ไหนเหรอ
ดังไกลดังใกล้มาเป็นการปีใหม่นะครับเอาเบอร์ 2ของทีมดีโยนมาแม่ ผ่านหลังประตูไปนะครับ นายประตูของทีมซีขว้างลูกออกมาให้เบอร์ 10แต่ไม่ผ่านเบอร์ 8ของทีมบีนะครับเบอร์ 8สกัดลูกออกไป
ไอ้นั่นเลี้ยงหมานะ
เบอร์ 9ส่งลูกมาให้เบอร์ 10เบอร์ 10ทำการส่งต่อไปให้เบอร์ 14เบอร์ 14รับลูกไว้ส่งให้เบอร์ 7เบอร์ 14ไม่กล้าเลี้ยงลูกไว้นานนะครับเพราะลูกอ่อนนะครับเลี้ยงไว้นานไม่ได้ โดยส่งไปให้เพื่อนไปเลย เอาละครับติดเบอร์ 10 เบอร์
อ๋อโน่นต้นตาล
10 ส่งกลับให้เบอร์ 3เบอร์ 3ส่งต่อไปให้เบอร์ 2ของทีมดีเบอร์ 2ทีมดีโยนไปครับ ไม่ผ่านเบอร์2ของทีม ซีนะครับเบอร์2ของทีมซีสกัดลูกออกหลังประตูไปนะครับเป็นการเตะมุมครั้งที่5ของทีมดีนะครับ
ไม่ดีล้มว่ะ
การเตะมุมครั้งที่ 5 การเตะมุมแต่ละครั้งนี่มีผลข้างเคียงนะครับมีผลข้างเคียงเป็นลูกอันตรายประมาณ
ในรถได้ไหมน้องหรือยิบมาเดียว แต่รู้ใจไปไหน
90% นะครับการเตะมุมอ้าวไม่เตะนะครับนักกีฬามันไม่เตะเพี้ยงออกไป
ไปเตะทุกกลองขวาเว้ย
เอาละครับเป็นการแข่งขันเพื่อความสนุกภายในหมู่บ้านนะครับเอาละครับเบอร์10ของทีม สี่เลี้ยงไปเลี้ยงไปโดยหลอกล่อกับเบอร์3เบอร์10ส่งมาหน้าประตูผ่านหน้าประตูติดเบอร์8เบอร์8ส่งมาให้เบอร์14เบอร์14ไล่ลูกมานะครับไล่ลูกมาไล่ลูกมาทันนะครับโดยที่ว่าเบอร์9ของทีมดีสกัดไม่ผ่านเบอร์9เบอร์9ของทีมดีเลี้ยงมา ติดนายประตู super save นะครับนายประตูของทีมดีเซฟลูกไว้อย่างสวยงามนะครับเซฟลูกไว้
น้องนี่เสี่ยงครับผม
ติดเบอร์3เบอร์3ส่งมาให้เบอร์14ติดเบอร์9ของทีมซีนะครับเบอร์9ของทีมซีเลี้ยงมาหน้าประตูแม่เตะผ่านหน้าประตูโดยส่งข้ามฟากไปครับฟากหลักนู่นโดยที่ว่าหน้า
วิ่งมาแล้ว
แฟนบอลได้เก็บลูกให้ข้างสนามให้นะครับ เอาละครับ
นั่นแล้วเวลาจิกปลามันเหนื่อยพอได้หรือว่า
เบอร์2 ของทีมดีก็จะทำการส่งลูก ออกข้างสนามให้เบอร์11เบอร์11หลอกล่ออยู่ส่งต่อให้เบอร์2เบอร์2เตะไปหน้าประตูโดยไม่ผ่านเบอร์5ของทีมสีนะครับเบอร์5ส่งให้เบอร์10เบอร์10ส่งให้เบอร์9เบอร์9ส่งไปหน้าประตูติดเบอร์10ของทีมดีเบอร์10ของทีมดีเตะสกัดลูกให้พ้นหน้าประตูลูกอันตรายโดยที่ไม่เบอร์2ของทีมเบอร์ที หลอกล่อมากับเบอร์14เบอร์14กับเบอร์5ของทีมซีส่งต่อมา โดยไม่ผ่านเบอร์3ของทีมดีนะครับเบอร์3สกัดลูกอันตรายออกข้างสนามไป เอาละครับเบอร์9ของทีมซีส่งไปให้เบอร์2เบอร์2เตะผ่านมา หน้าประตูนะครับแต่ไม่ผ่านเบอร์2ของ ทีมซีนะครับเบอร์2ทีมดีส่งมาให้หน้านายประตูนายประตูเตะโด่งไปนะเพื่อไม่การเสียเวลาตอนนี้เกมก็สนุกคู่ขี้สูสีกันนะโดย ทั้งทีมเอและทีมทั้งทีมซีและทีมดีไม่ได้ยิงประตูกันสักลูกหนึ่งครับเอาละครับส่งแบ็คเบอร์10เบอร์10ล็อกลูกหลบไปโดยมีเบอร์11เจอแล้วครับนายประตูของ ทีมซีสกัดลูกอันตรายไว้โดยขว้างลูกออกมาให้เบอร์10นะครับเป็นการเล่นเกมที่เร็วนะครับเอาละครับติดเบอร์10เบอร์10กับเบอร์10เตะติดเบอร์2เบอร์ได้ประตูของทีมดีเซฟลูกอันตรายไว้อย่างสวยงาม นายประตูเตะโด่งมาให้นายประตูทีมซีนะครับ เอาละครับเป็นการเปลี่ยนตัวนะครับเบอร์2เปลี่ยนตัวนะครับแพทย์สนามกรรมการข้างสนาม ขอ
ลงมาหน่อย
ให้ความร่วมมือนะครับเบอร์2ออกไปโดยส่งเบอร์9ลงไปนะครับ
ไปยืมไม้บายนี่น้อง
ทีมซีก็เปลี่ยนเบอร์12ลงออกมาแล้วเอาเบอร์19ลงไปแทนนะครับเอาละครับ พ่อแม่พี่น้องเล่นไปเลยเล่นบอลไปด้วยความสนุกสนานนะครับแพทย์ข้างสนามก็มีรู้สึกเป็นยังไงเป็นลมเป็นอะไรนี่มีแพทย์สนามนะครับการเล่นกีฬานี่ ครับ เอาละครับเป็นการเริ่มต้นการแข่งขันคู่ที่สอง ของฟุตบอลเพื่อเชื่อมความสามัคคีระหว่างหมู่พี่หมู่น้องนะครับหมู่หนึ่งและหมู่เพื่อการเฟ้นหานักกีฬา ไปแข่งขันระดับตำบลต่อไปนะครับเอาละครับนี่เป็นการแข่งขันคู่ที่สองระหว่างทีม C และทีม D นะครับ ทีม D เบอร์8ได้เตะลูกออก
ยิ้มไม่บายอย่างนี้ยิ้มไม่บายอย่างนี้
ข้างสนามไปนะครับ
ไหนยิ้มไม่บาย
โดยเบอร์19ของทีม C จะเป็นการส่งลูกข้างสนามส่งให้เบอร์5เบอร์5เตะต่อมาให้เบอร์10เบอร์10สกัดลูกพลาดไปนะครับออกข้างสนามไปเป็นการส่งลูกของทีมดีนะครับเบอร์11ของทีมดีก็
ยิ้มไม่บายยิ้มไม่บายอย่างนี้
จะทำการส่งลูกต่อไปนะครับส่งลูกต่อเอาละครับนี่เป็นการเริ่มต้นเป็นเกมที่คู่ขี้สูสีกันนะครับ
เร็วมายิ้มไม่บายเร็ว
เบอร์ 8เตะโด่งไม้เบอร์ 9เบอร์ 9รับลูกแล้วส่งกลับไม้เบอร์8เบอร์8รับลูกพลาดเบอร์7ของทีมซียิงแหม่เฉียดประตูไปนะครับนายประตูเซฟไว้อย่างสวยงามนายประตูทีมดีนี่เป็นนายประตูที่เซฟลูกอันตรายไว้ได้หลายลูกนะครับ
ยิ้มไม่บายทุกคนเลยวิ่งผ่านกล้องเลย วิ่งผ่านกล้อง
นายประตูตั้งลูกเตะมาเป็นการเริ่มต้นเกมที่เร็วนะครับส่งไปให้เบอร์10ของทีมดี
ไม่เห็นหน้า
ทีมดีส่งไปเบอร์11เบอร์11ล็อกลูกหลบไปส่งไม้เบอร์10เบอร์10รับลูกพลาด ไปติดเท้าของเบอร์10ของทีมซีทีมซีส่งลูกไปให้เบอร์10เบอร์5เบอร์5ส่งไปเบอร์19เบอร์19ส่งต่อไปเบอร์9